สวัสดีครับพวกเรากีต้าร์ล้อมวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพลงลองฟังแลของโต๋เหน่อนะครับเพลงนี้เนี่ยกำลังดังมากๆเลยใน TikTok นะครับและเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากเล่นท่อน intro ขึ้นเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นที่แบบง่ายๆกันครับโดยที่เพลงนี้เนี่ยเราจะตั้งสายมาตรฐานนะครับแล้วก็เพลงจะเล่นอยู่ในคีย์ A ซึ่งตอนเริ่มแรกเนี่ยจะมีเสียงเบสตอนแรกขึ้นมาก่อนนะครับ แบบนี้ เริ่มมาที่เสียงเบสตัวนี้จะเป็นสายที่5 เฟรตที่7และจะเล่นต่อเนื่องลงมาที่สายที่2 เฟรตที่5แล้วก็ hammer on ไปที่สายที่2 เฟรตที่7ถ้าเผื่อใครยังทำและเสียงยังออกมาไม่ชัดนะครับก็ลองฝึกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันได้กำลังนิ้วด้วย พอหลังจากจังหวะนี้ก็จะขึ้นมาที่สาย3เฟรตที่6ไปที่เฟรตที่4สาย3ไปที่เฟรตที่4สายที่3แล้วก็กลับมาเฟรตที่6สายที่3 Hammer on pull off ไปที่สายที่3เฟรตที่6เฟรตที่4สายที่3แล้วก็กลับมาเฟรตที่6สายที่3แล้วลงมาที่สาย2เฟรตที่5อันนี้คือท่อนแรกนะดูท่อนแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่อนนี้นะครับท่อนแรกเนี่ยถ้าเผื่อใครที่อยากจะเพิ่มสำเนียงไม่ชอบเสียง hammer on pull off เนี่ยก็อาจจะเป็นเสียงสไลด์ก็ได้ก็จะเป็น แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยต่อมานะครับหลังจากท่อนนี้นะพอเรามาจบเมื่อกี้ที่สาย2เฟรตที่5นะครับก็จะมาเป็นสาย2เฟรตที่7เหมือนเดิม เหมือนเดิมก็คือสาย2เฟรตที่5 hammer on ไปสาย2เฟรตที่7 pull off ขึ้นมาสาย3เฟรตที่6สาย3เฟรตที่4กลับมาที่สายที่6ลงไปที่สาย2เฟรตที่5อันนี้เป็น2ท่อนแล้วนะครับเรามาดูไล่2ท่อนนะ ต่อมานะครับท่อนต่อมาก็จะเป็นท่อนต่อเนื่องจากจังหวะเมื่อกี้เมื่อเราจบที่เสียงสาย2เฟรตที่5นะครับก็จะเป็นจับมาที่สาย3เฟรตที่6 ไล่ลงมาแบบนี้เลยนะครับสาย3เฟรตที่6สาย2เฟรตที่5และสาย1เฟรตที่5ไล่ดีดลงมาอย่างนี้เลยฮะ แล้วจากนั้นมาที่สายที่2อีกเหมือนเดิมสไลด์มาที่เฟรตที่7สไลด์มาเฟรตที่7และกลับมาดีดที่5สไลด์อีกรอบหนึ่ง จากนั้นลงมาที่เฟรตที่7สายที่1นะครับดีดพร้อมกับดันสายขึ้นไป เมื่อลงมาและดีดอีกครั้งหนึ่ง แล้วจากนั้นนิ้วชี้มาที่สาย1เฟรตที่5ดีด2ครั้ง ขึ้นไปที่สาย2เฟรตที่7กลับมาที่สาย1เฟรตที่5กลับไปที่สาย7เฟรตที่1ดีดพร้อมดัน ดีด1ทีทีที่2ทีที่3และสุดท้าย กลับมาที่สาย1เฟรตที่5ดูอีกรอบหนึ่ง แบบนี้จะเป็น hammer on ก็ได้นะครับ วิธีการที่จะดันสายให้มันขึ้นนะครับเพราะสายกีตาร์โปร่งเนี่ยมันจะมีความแข็งของสายมันอยู่นะครับถ้าจะดันให้ขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราดันนิ้วเดียวเนี่ยมันอาจจะดันยากนะครับบางทีเนี่ยเราจะช่วยโดยใช้นิ้ว3นิ้วหรือ4นิ้วเนี่ยช่วยดันเพิ่มขึ้นไปสมมุติถ้าเผื่อผมจะดันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือสาย1เฟรตที่7นะครับถ้าเกิดดันโดยนิ้วชี้นิ้วเดียวเนี่ย เสียงมันอาจจะไม่ถึงและเราอาจจะเจ็บนิ้วได้นะครับเราอาจจะเปลี่ยนมาใช้เป็นนิ้วนางดันขึ้นโดยใช้นิ้วกลางกับนิ้วชี้จับตามเฟรตเลยนะครับและช่วยกันดันขึ้นไป แบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับต่อมานะครับท่อนสุดท้ายและเรามาที่สาย4นะครับเฟรตที่2 hammer on เหมือนกันสาย4เฟรตที่2มาที่สาย4เฟรตที่4แล้วเลื่อนนิ้วชี้ลงมาที่สาย3เฟรตที่2แล้วก็สาย3เฟรตที่4แบบนี้นะครับไล่ลงมาคู่กันแบบนี้เลย อีกรอบหนึ่ง ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คือตรงสาย3เล่น2รอบ คราวนี้ไล่ลงมาที่สาย2เฟรตที่5เราจะทำการสไลด์มา จับที่เฟรต3ของสาย2นะครับแล้วก็สไลด์ แบบนี้ต่อเนื่องมาก็จะเป็นสายที่2เฟรตที่7แล้วก็ขึ้นมาที่สายที่3เฟรตที่4สไลด์หรือ hammer on ไปที่เฟรตที่6หรือ hammer on ก็ได้ และสุดท้ายก็จะเป็นเฟรตที่4สายที่3และจบที่สายที่3เฟรตที่2เป็นอันจบเพลงเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับทั้งหมดนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงลองฟังแลของโต๋เหน่อนะครับลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับเพลงนี้มีลายโซโล่ที่ค่อนข้างเพราะเลยทีเดียวเป็นโซโล่ที่หวานมากๆหลายๆคนน่าจะชอบถ้าเผื่ออยากให้พวกเรากีต้าร์ล้อมวงสอนเพลงอะไรอีกเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับขอให้เล่นกีตาร์ให้สนุกนะครับ